เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มูลนิธิบ้านพุทธรักษ์ได้เดินทางไปน้อมถวายเครื่องฟอกอากาศพร้อมกับปฏิบัติ ทานศีลภาวนา ณ ที่พักสงฆ์ดอยมงคลสถาน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่ก็เป็นวัดดี มีพระดี แต่ไม่ดัง ที่สำคัญคือการเดินทางในหน้าฝนนี่โหดมาก จนพวกเราถึงขั้นต้องวางจิตปลงตาย ตอนเจอพายุฝนขากลับ จะเป็นยังไงรับชมได้ที่ท้ายคลิปค่ะ ที่ตั้งของวัดนี้นะคะ ตั้งอยู่บนยอดดอยในตำบลป่าแป๋ค่ะ เป็นส่วนที่ห่างจากถนนใหญ่ลึกเข้าไปพอสมควรเลยระยะทางเนี่ยไม่ถึง สิบ กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่าครึ่งชั่วโมง เนื่องจากเป็นถนนขึ้นดอยตลอดทาง ขับมาตาม จี พี เอส นะคะ ก็จะเจอกับหมู่บ้านดูวอคี ซึ่งถนนเนี่ยมาสุดทางแค่นี้ เละแล้วค่ะ รถไปต่อไม่ได้นะคะ พวกเราต้องเดินเท้า แบกเครื่องฟอกอากาศขึ้นดอยไป จึงจะถึงที่พักสงฆ์ดอยมงคลสถานจุดมุ่งหมายของเราค่ะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศของวัดลับที่แท้ทรู ยิ่งยาก ยิ่งมากบารมีค่ะ ทางขึ้นไปยังวัดเนี่ยก็เป็นพื้นดินล้วนๆเลยนะคะ เป็นบรรยากาศของวัดป่าจริงๆค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ฝนตกแบบนี้พวกเราก็ต้องระมัดระวังในการเดินทาง โดยเฉพาะการแบกเครื่องฟอกอากาศขึ้นมา เป็นโอกาสให้ได้เจริญสติภาวนาไปจนถึงทางเข้าวัดเลยค่ะ แค่ได้เข้ามาในเขตวัดก็สัมผัสได้ถึงความสงบของบรรยากาศโดยรอบแล้วนะคะ เป็นสถานที่ที่เหมาะมากต่อการปฏิบัติภาวนา ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ชาสุภัทโทและหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั่นเองค่ะ มาถึงแล้วพวกเราก็กราบพระนะคะ น้อมถวายพวงมาลัยน้ำดื่ม และเครื่องฟอกอากาศแด่พระอาจารย์อนุชิตสุธีโร พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามปฏิปทาแบบวัดป่าซึ่งท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ณที่พักสงฆ์แห่งนี้มานานกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ พวกเราก็มีโอกาสได้สนทนาธรรมกับท่านนะคะ ได้รับรู้ถึงสภาพความเป็นอยู่ของพระอาจารย์ และปวารณาเพิ่มเติมในส่วนที่ขาด เมื่อจบภารกิจการให้ทานและรักษาศีลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาขัดเกลาจิตใจด้วยการปฏิบัติสมาธิภาวนาบริเวณชั้นสองของศาลาเป็นพื้นที่ที่เหมาะมากต่อการปฏิบัติธรรม มีพระพุทธรูป พร้อมใบของต้นโพที่เรียงเป็นคำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตามหลักอริยสัจสี่ด้วยค่ะ มาถึงที่นี่แล้วก็ไม่อยากกลับนะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆ ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เมตตาเดินลงไปส่งพวกเราถึงที่รถเลยค่ะ ถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าสิ้นสุดไปแล้วนะคะกับภารกิจวันนี้ค่ะ แต่ยังค่ะ ความพีคที่สุดของทริปนี้นะคะ ก็คือขากลับค่ะ ขากลับเนี่ยฝนตกหนักมากๆ แล้วทางขึ้นดอยที่พวกเราได้ขับมานะคะ ก็ลื่นสไลด์ รถเสียการทรงตัวค่ะ เซ็นเซอร์ดังตลอดทาง ยิ่งขับไปรถยิ่งไหลค่ะ มีทั้งทางน้ำทั้งเหวนะคะ ที่ปัดให้ล้อทรงตัวไม่ได้ งานนี้พวกเราถึงกับต้องตั้งจิตทิ้งขันเตรียมตัวให้พร้อมตายกันไปเลย บรรยากาศจะเป็นยังไงขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละเนี่ย
เนี่ยเนี่ยร่องน้ำเลยอ่ะ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ร่องน้ำเลยแหละ ดูดิเหรอ
โหใช่
ใช
อันตรายมากเลยอะ
่ อืม
มันดึง
มันเป็นร่องน้ำแล้วมันเป็นทางลงสูงอ่ะต้องค่อยๆแบบ
อ่ะวางใจเป็นกลางลูก ถ้าอะไรเกิดทิ้งขันไปเลยนะ ไม่ต้องห่วง
หยุดคิดค่ะ
ทิ้งขันไปเลย ไม่ต้องห่วง เอาจิตไป รักษาจิตไป <coughs>
อยู่กับผู้รู้อ่ะจิตว่างอยู่จุดคิดตรงนี้ตรงนี้เป็นน้ำเยอะเลยค่อยๆแต่ก็ดีได้ล้างล้อ